ประโยคที่ติดปาก In morning time พูดกับเด็กๆบ่อยๆนะคะ
Good morning.
สวัสดีตอนเช้า
It's time to wake up.
ได้เวลาตื่นแล้ว
Did you sleep well?
นอนหลับสบายไหม
Go to wash your face.
ไปล้างหน้านะจ๊ะ
Go to brush your teeth.
ไปแปรงฟันจ้ะ
Go to take a shower.
ไปอาบน้ำจ้ะ
Get dressed.
แต่งตัวนะจ๊ะ
Put on your clothes.
ใส่เสื้อผ้าจ้ะ
Do you want me help?
หนูอยากให้ช่วยไหมจ๊ะ
Have breakfast.
ทานอาหารเช้าจ้ะ
Are you hungry?
หิวไหมจ๊ะ
Is it yummy?
อร่อยไหมจ๊ะ
Do you want more?
อยากได้เพิ่มไหมจ๊ะ
Are you full?
อิ่มไหมจ๊ะ
Which one that you like?
หนูชอบสิ่งไหนจ๊ะ
Let's eat.
มาทานกันจ้ะ
Let's drink.
มาดื่มน้ำกันจ้ะ
I'm full.
ฉันอิ่มแล้ว
Is it spicy?
เผ็ดไหมจ๊ะ
It is spicy.
มันเผ็ด
Is it salty?
มันเค็มไหมจ๊ะ
Is it sweet?
มันหวานไหมจ๊ะ
Can you help me?
ช่วยแม่ได้ไหมจ๊ะ
Let's go to wash the dishes.
ไปล้างจานกันเถอะจ้ะ บายบาย.